สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ต้องขออภัยนะครับ เสียงไม่ค่อยมี <laughs> ผมติดโควิดนะครับ แล้วก็คงต้องขออนุญาตจิบน้ำขิงบ่อยนิดนึง มันยังระคายคออยู่นะครับ พอไหวอยู่นะ <laughs> ลิเวอร์พูลช่วงนี้มีหลายประเด็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดจริงๆ เมื่อคืนนี้หงแดงลงอุ่นเครื่องนัดแรกนะครับ เอาชนะคาร์ลสรู ทีมลีกาสองของเยอรมันไป สี่ ประตูต่อ สอง สองตัวใหม่อเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์ โดมินิกโซบอสไลผลัดกันลงคนละครึ่ง ไม่ได้เล่นพร้อมกันนะครับ แต่ฟอร์มดีทั้งคู่นะ หงแดงถ้าจะมีปัญหาตอนนี้ก็คือจะเสียทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับฟาบินโย โกซาอุทั้งคู่นะครับ ส่วนจะเอาใครมาแทน เดี๋ยวมาคุยกันนะครับท่านผู้ชมครับ เกมอุ่นเครื่องกับคาร์ลสรูลิเวอร์พูลนอกจากไม่มีเฮนโดที่เตรียมตัวย้ายทีมแล้ว อาลิสซงยังได้พักด้วยเพราะว่าเขาเจ็บนิ้วมือจากการเล่นในทีมชาติบราซิลนะครับ สิบเอ็ดตัวจริงในครึ่งแรกก็มีควีวินเคเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูครับ กองหลังคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับ แอนดี้โรเบิร์ตสันเวอร์จิลฟานไดค์ อิบราฮิมาโคนาเต้ กลาง สามคน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนล โดมินิกโซบอสไลและบ๊อบบี้คลาร์กดาวรุ่งนะ ส่วนแนวรุกก็มีลุยส์ดิอาส โมซาร่าและดาร์วินนูนเยสเล่นเป็นหน้าเป้านะครับ ครึ่งแรกเปิดมาแค่ สาม นาทีลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วนะครับ จากดาร์วินนูนเยส เขาเล่นกับโมซาร่านะ โมเนี่ยปาดกลับมาให้นูนเยสยิงเข้าไปง่ายๆนะครับ ขึ้นนำอย่างรวดเร็ว หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นาทีที่ เก้าลิเวอร์พูลเกือบได้ลูกสองนะครับเวอร์จิลฟันไดโหม่งลูกเตะมุมเข้าไปแล้ว แต่ว่าฟาวล์ก่อนนะครับ ไม่ได้ประตู โดมินิกโซบอสไลเนี่ย ช่วงต้นเกมเขาเล่นกลางฝั่งซ้ายนะ ช่วงต้นเนี่ยไปอยู่ทางซ้ายนะแต่พอถึงกลางครึ่งแรกโดนโยกมาขวา นะ ผมดูแล้วเนี่ยเล่นทางขวาดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ เล่นทางขวามีส่วนร่วมมากกว่า ต่อบอลกับโมซาร่าใช้ได้เลย เพรสเร็วออกบอลก็เร็วนะครับ ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ดีของโซโบโดมินิกโซบอสไลนะ อย่างไรก็ตามครับ นาที สามสิบเก้าลิเวอร์พูลโดนตีเสมอนะครับ จากการเสียฟรีคิก แล้วคาร์ลสรูเนี่ย เล่นลูกสูตร เปิดเข้ามาในเขตโทษ ให้ลาสเตนเดอร์วิ่งเข้ามา volley เต็มๆเลยตูมเดียวเข้าไป กองหลังลิเวอร์พูลหลงนะครับ มัวแต่ไปตัดลูกโยนนึกว่าจะเปิดเข้ามาให้กองหน้าโหม่งไม่ใช่ เขาโยนให้กองกลางสอดเข้ามายิงนะครับ ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังลิเวอร์พูลเปลี่ยนยกชุดเลย อเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์ลงมาเล่นแทนโซบอสไลนะครับ แม็กก้าเนี่ยยืนค่อนไปทางขวา ยืนค่อนไปทางขวา แต่ว่าดันขึ้นสูงนะครับ เปิดเกมรุกเต็มตัว เป็น playmaker เลยนะ ส่วนโคดี้กักโปนะครับ ลงมาแทนนูนเยส ดิโอโกโชต้าแทนหลุยส์ดิอาสนะ โชต้านี่เล่นหน้าเป้า ส่วนกักโปจะลงมาต่ำ ยืนต่ำกว่าโชต้านิดหนึ่ง ลงมาเล่นแถวสองนะครับ นาทีที่ ห้าสิบ คาร์ลสรูเจ้าบ้านขึ้นนำ สองหนึ่ง จากเซบาสเตียนยุงนะครับ หลุดโล่งทางขวา <laughs> กองหลังลิเวอร์พูลยืนตำแหน่งกันไม่ดีนะครับท่านผู้ชมครับ ยุงนี่คือโล่งเลย กระชากเข้าไปยิง แบ็กซ้ายลิเวอร์พูลหายศีรษะ ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนคือซิมิคาสที่ครึ่งหลังลงมานะครับ แล้วเช็คตำแหน่งกันพลาดหลุดโล่งลูกสองนี่คือ เกมรับผิดพลาดจริงๆนะครับคาร์ลสรูขึ้นนำ สองหนึ่ง แต่หลังจากโดนไปเนี่ยหงแดงพับสนามบุกนะครับไล่กดดันไล่บี้คาร์ลสรูอย่างหนัก นาทีหกสิบเก้าโคดี้กักโปตีเสมอเป็นสองประตูต่อสอง โชต้ามงชงให้นะครับกักโปนี่โชว์เหนือเลยจับแล้วหมุนตัวยิงเข้าไป กลับมาเท่ากัน สองสอง ทำท่าจะเสมอนะครับแต่ช่วงทดเวลาสามนาทีลิเวอร์พูลมาได้สองประตูติดต่อกันจากเดียโกโชต้า นาทีเก้าสิบบวกสอง กักโปเนี่ยชิ่งให้โชต้านะครับลากโซโล่หลบกองหลังและยิงเข้าไปอย่างเหนือชั้นนะครับยอดเยี่ยมมากนะครับลูกนี้ลิเวอร์พูลนำ สามสอง นาทีต่อมาได้ลูกที่สี่ คราวนี้เป็นจังหวะสวน เป็นจังหวะไล่เพรสนะครับอเล็กซิสแม็คคลิสเตอร์ได้บอลจากจังหวะไล่เพรสแล้วคาร์ลสรูเนี่ยเสียบอล เสียบอลโดนแม็กก้าเนี่ย ตัดบอลได้แล้วก็ชากขึ้นมา ก่อนจะไหลโชต้าซัดตูมเดียวไม่มีพลาดนะครับ เป็นแอสซิสต์แรกของอเล็กซิสแม็คคลิสเตอร์ ลิเวอร์พูลแซงชนะคาร์ลสรูไปสี่ประตูต่อสอง ลิเวอร์พูลตอนนี้ยังอยู่ที่เยอรมันนะครับจะอุ่นเครื่องนัดต่อไปเจอกับกรอยเทอร์เฟิร์ตวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นี้ หงแดงถือว่าฟอร์มน่าพอใจนะครับเมื่อคืนนี้ทั้งแม็คคลิสเตอร์แล้วก็โซบอสไลน์เนี่ย ปรับตัวได้เร็วมากเลย ดูแล้วพึ่งพาอาศัยได้ทั้งคู่นะครับ ส่วนกองหน้านูนเยสยิงได้ก็จริงแต่เทียบกับโชต้าแล้วเนี่ย ผมว่าดิโก้โชต้ามีสัญชาตญาณ ดาวยิงมากกว่ามีความมั่นใจสูงกว่านะครับดุดันกว่าเยอะว่างั้นเถอะ ขณะที่โคดี้กักโปการถอยลงมาต่ำนะครับลงมาเล่นตรงแถวสองเนี่ยทำให้เขามีพื้นที่มากขึ้น ทำอะไรต่ออะไรได้มากขึ้นนะครับปีนี้กักโปน่าจะดีกว่าฤดูกาลแรกนะ เกมรุกของแดงดูแล้วโอเคครับท่านผู้ชมครับไม่มีปัญหาแต่มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ย มันกำลังจะเป็นหลุมอุกกาบาต <laughs> เป็นหลุมอุกกาบาตลูกเบ้อเร่อเลยนะครับต้องหาตัวใหม่มาถมแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับฟาบินโญ่ที่กำลังจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบีย เฮนโดจะไปอยู่กับอัลเอตติฟาก ทีมของสตีเวนเจอราร์ดนะครับอัลเอตติฟาก ลิเวอร์พูลยอมรับค่าตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสิบสองล้านปอนด์ ข่าวบอกว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะฟันค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ เจ็ดแสน ปอนด์ ความจริงคงไม่ถึงนะครับคงไม่ถึง เจ็ดแสน ปอนด์แต่ที่มันน่าสนใจก็คือเขาไม่ต้องเสียภาษีไง <laughs> นะ รับเน็ตๆเลยนะครับไม่เสียภาษีนะ จอร์แดนเฮนเดอร์สันอยู่ลิเวอร์พูลมาสิบสองปีนะครับลงเล่นสี่ร้อยเก้าสิบสองนัดยิงสามสิบสามประตู เป็นผู้นำทีมอย่างแท้จริงนะครับ ผมว่าเยอร์เก้นคล็อปไม่อยากปล่อยเฮนโดหรอกนะแต่ข้อเสนอที่ได้มันดีเกินกว่าที่นักเตะจะปฏิเสธ นะคล็อปก็เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น ก็คงจะต้องทำใจ ส่วนฟาบินโญ่กำลังจะไปอยู่กับอัลอิติฮัดซาอุเช่นเดียวกันนะครับ ค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันแล้วนะ รอเซ็นสัญญาอย่างเดียวนะครับ ฟาบินโญ่อายุ ยี่สิบเก้า ช่วงหลังในฟอร์มหลุดไปนิดนึง ฤดูกาลที่แล้วฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ลิเวอร์พูลผมก็เล็งหาตัวแทนไปแล้วล่ะนะ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่คิดว่าจะเสียเป็นคู่ไง คือไปทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโญ่เลยนะครับ เสียสอง เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องซื้อเพิ่มอีกสอง ลิเวอร์พูลตอนนี้มีตัวเลือกหลายคนนะครับโดยชมครับ นักข่าวดังคือฟาบริซิโอโรมาโนเขาบอกว่า โรเมโอลาเวีย ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยยังเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งนะครับ ลาเวียตัวนี้เก่ง แข็งแรงนะครับ เพรสดุดันมาก จ่ายบอลขึ้นหน้าก็ดี แต่ว่าไม่เก๋า ยังไม่เก๋านะครับ คือถ้าแทนเทนโดกับฟาบินโญ่เนี่ย ด้วยนักเตะอายุ สิบเก้า ปี มันค่อนข้างจะเสี่ยงเกินไปหน่อยนะ พรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เข้าชม ลองย้อนกลับไปดูนะครับ นัดที่ลิเวอร์พูล บุกไปเสมอเซาท์แฮมป์ตัน สี่ ประตูต่อ สี่ ลูกแรกเลยเนี่ย ลาเวียโดน press แล้วจ่ายบอลพลาดนะครับ จ่ายบอลพลาด โดนดิโอโกโชต้าซัดตูมเข้าไปเลย จ่ายบอลคืนหลังเข้าไปในเขตโทษตัวเอง แล้วโดนลงโทษทันทีนะครับ คือไอ้ลูกอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวที่มีประสบการณ์เขาไม่พลาดกัน นะอย่างถ้าจะเอาลาเวียเนี่ย มันค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่ แนวโน้มในอนาคตดีแน่นอนนะครับ แต่ปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ย มันก็ต้องวัดใจนะ อีกคนหนึ่งที่เป็น choice ก็คือเจ้าพาลินยา มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสของฟูแล่มนะครับ พาลินยาเล่นดุ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย tackle ไป หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง แต่ปัญหาก็คือค่าตัวน่าจะแพงนะครับท่านผู้ชมครับ อายุ ยี่สิบแปด แล้วนะ แต่ล่าสุดเวสต์แฮมขอซื้อ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ฟูแล่มไม่ขายนะครับ ฟูแล่มไม่ขาย จะเอาเกือบเกือบแปดสิบ ล้านอะ อายุ ยี่สิบแปด แล้วโกงค่าตัว แปดสิบ ล้านนะ อีกอย่างที่น่าคิดก็คือเจ้าพาลินยาไม่เชิงเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแท้ๆนะครับ ฟูแล่มเนี่ยเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางสองคน พาลินยานอกจากรับแล้วยังดันขึ้นไปบุกด้วยนะครับ ไม่เหมือนลิเวอร์พูลซึ่งแบบอ่ะ ฟาบินโญ่ห้อยต่ำไปเลยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแท้ๆแต่พาลินยาไม่ใช่นะครับฟูแล่มใช้กลางรับสองคนนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะแทนฟาบินโญ่ตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่นะมันอาจจะไม่ใช่นะครับ คนที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้นะ คือชิคดูกูเร่ กองกลางทีมชาติมาลีของคริสตัลพาเลสนะครับ ชิคดูกูเร่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับแท้ๆเลยอายุ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม แข็งแกร่งจริง <laughs> เร็วด้วยนะครับคือหน้าอย่างโหด <laughs> ดุดันมาก ฤดูกาลที่แล้วเขาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมคริสตัลพาเลส สถิติในเกมรุกเกมรับเนี่ยดีกว่าฟาบินโญ่เกือบทุกด้านนะครับ เรียกว่าถ้าลิเวอร์พูลต้องการตัวมาช่วยรับเนี่ย ตัดเกมเชื่อมเกมดีเล่นหนัก ชิคดูกูเร่คนนี้เนี่ย ตอบโจทย์ตรงที่สุดในบรรดาพวกที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้นะครับ ดูกูเร่เนี่ยเล่นพรีเมียร์ลีกไป สามสิบสี่ นัดนะครับ ช่วยพาเลสจบอันดับ สิบเอ็ด ฤดูกาลที่แล้ว ถ้าลิเวอร์พูลเอามาเล่นกลางร่วมกับเทรนต์แม็คคาลิสเตอร์โซบอสไล มันก็ครบเครื่องเลยนะ แต่ที่คิดหนักหน่อยก็คือหงเนี่ย อาจจะโดนโกงค่าตัว <laughs> ข่าวล่าสุดที่ผมเช็คเนี่ย คริสตัลพาเลส ตั้งค่าตัวอย่างต่ำ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ ทั้งๆที่ปีก่อนซื้อมาแค่ สิบแปด ล้านเองนะ ปีเดียวโกงขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ถ้าต้องจ่าย เจ็ดสิบ ล้านลิเวอร์พูลคงปวดหัวหน่อยนะครับ เพราะว่าความจริงเนี่ยซื้อกลางรับตัวเดียวไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า ซื้อตัวเดียวไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลต้องเลือกให้ดี เพราะว่าตำแหน่งนี้มันชี้เป็นชี้ตายเลยนะ หลังจากปล่อยเฮนโดกับฟาบินโญไปทั้งคู่เนี่ยมันเท่ากับ กลางรับนะครับ กลางรับตัวตัดเกมดีๆลิเวอร์พูลไม่เหลือแม้แต่คนเดียวนะ ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว มันต้องหาเพิ่มนะครับ สัปดาห์หน้าอะไรๆน่าจะชัดเจนขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ ติดตามกันต่อไป วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ